อัจฉริยะลั่น คนร้ายพลาด งานนี้เข่าทรุดแน่ ออกหมายจับได้แน่นอน จากกรณีที่คุณอัจฉริยะได้ออกมาไลฟ์สด เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ ได้กล่าวว่า คดีของน้องชมพู่ เป็นคดีที่ยากคดีหนึ่ง เพราะคนร้ายมีกลยุทธ์ในการวางหมากที่ดี และคุณอัจก็ได้ลั่นวาจากล่าวว่า ขอเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ว่าคดีนี้จะออกหมายจับได้อย่างแน่นอน เนื่องจากว่าคนร้ายพลาด สิ่งที่เรารอคอยตลอดระยะเวลาหลายเดือน สุดท้ายก็พลาด ให้เราจับได้ และก็เป็นหลักฐานที่เชื่อว่าจะเป็นการออกหมายจับได้ ไม่น่าเกินวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์แน่นอน นอกจากนี้ก็ได้พูดถึงหมอปลาว่า อย่าลืมเงินหนึ่งล้านบาทที่เคยบอกจะให้ คนที่ปิดคดีได้ ทางด้านหมอปลาได้ยินดังนั้น ก็ได้ออกมากล่าวว่า ตนให้จริง แต่คดีต้องเสร็จสมบูรณ์ ถึงศาลสุดท้าย และจะต้องเป็นบุคคลที่เอาหลักฐานไปให้เจ้าหน้าที่ จนตามตัวคนร้ายได้ ตนเป็นคนรักษาคำพูดอยู่แล้ว ไม่ใช่คนกลับกลอก แต่ถ้าตำรวจจับได้เอง ก็ไม่เข้าข่ายที่จะให้ แล้วหมอปลาก็ฝากไปถามคุณอัดว่า เป็นอะไรหรือเปล่า วันก่อนยังด่าไอ้หมอผี วันนี้มาเรียก หมอปลาเพื่อนรัก สำหรับความคืบหน้าจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาแถลงผลอีกทีนะคะ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ